เป็นที่พึ่งให้กับคนได้ รู้สึกมีความสุขค่ะที่ เราได้มาอยู่ในจุดตรงนี้ แล้วก็ มีโอกาสได้ ร่ำเรียนอ่านเขียน แล้วก็ได้มาอยู่ในจุดที่ ผู้รู้ทั้งหลายเขาได้อยู่กัน ก็ทำให้เราเวลาลงไป หาความรู้ทำความรู้หรือสร้างความเข้าใจอะไรเราจะมีหลักเกณฑ์ เราจะมีหลักเกณฑ์ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องถามอะไรต้องเรียนรู้อะไรและสิ่งที่เรายังไม่รู้เราก็ศึกษาเพิ่มเติม จากช่องทางต่างๆที่มี โครงการการอบรม คุณธรรมจริยธรรมเนาะ โครงการการอบรม ในมิติมุมมองต่างๆอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรา เกิดความเข้าใจ แล้วก็ รู้สึกดีใจตนเองที่ว่า พ่อได้สอนให้เราร่ำเรียนอ่านเขียนให้ต่อสู้ดิ้นรน และเราเองเราก็เดินมาแล้วก็จำ ภาพที่พ่อมาหานะคะแล้วก็ เอาตังค์มาให้เอามาให้เราไปเรียน แล้วก็เป็นตังค์แค่ 3,000 แต่จะต้องแบ่งกันกับพี่กับน้องเนาะ พี่ก็เรียนน้องก็เรียนเงี้ยค่ะ ก็ พี่ก็ได้ 2,000 น้องก็ได้ 1,000 ซึ่งตัวเราเองเราก็เป็นน้องเราก็ได้ 1,000 นะคะ ทีนี้เมื่อเรา เราก็รู้ว่าความยากลำบากของ สังคมชุมชนที่จะต้อง กว่าจะได้ตรงได้ตังค์ได้อะไรมาเนี่ย มันยากนะคะมันยาก เพราะว่า รายได้ที่ได้เนี่ย รายได้ที่เราได้มามันก็มาจาก ทำการเกษตรขายข้าวขายน้ำขายอะไรหลายๆอย่างคือได้มาซึ่งเงินเพื่อ ส่งมาให้ลูกเรียนในเมืองเนาะ ส่งมาให้ลูกเรียนในเมืองให้ลูกได้ตั้งใจร่ำเรียนอ่านเขียนให้ดีให้งามให้อะไร ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สู้ดิ้นรนกันมาไม่รู้ว่าโอกาสมันจะเป็นยังไงโอกาสมันจะเป็นของเราไหม เราจะมีโอกาสได้ จบป.ตรีไหมจบป.โทไหมจบป.เอกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หลายอย่างนะที่เรา ที่ทำให้เราคิด ที่ทำให้เราต้องคิดเพราะว่าเรามองอนาคตตัวเองไม่ออก แต่ก็เรียนไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ จนมันจบเมื่อจบมันก็อ้าวทำไมถึงมีช่องทาง โน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ย นะเราก็ ไปตามเส้นทางนั้น เวลาโอกาสมันมอบให้เนาะ เวลาโอกาสเขาเกิดขึ้นมา เวลา เขามีช่องทางขึ้นมา เราก็เดินตามเส้นทาง มันก็ทำให้เราสะดวกสบายต่างๆ หลายอย่าง แล้วก็ทำให้เราได้มองอะไรได้กว้างกว่าเดิม เห็นอะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ รู้อะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เข้าใจอะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เราก็เลยต้องขอบคุณ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณ เอ๊ะ มันมีแมลงบินเข้าตอนที่เราเข้าประตูอะค่ะ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณ หลายๆคนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ที่ผลักดันเรามาจน ณ ปัจจุบันเราขอบคุณทุกคน ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณโอกาส ขอบคุณกาลเวลา ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ในโลกใบนี้นะคะ ที่มอบโอกาสนั้นให้กับเรา แล้วก็ให้โอกาสนั้นกับเรา เราก็ถึงได้มีโอกาสมา นั่งอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ทำหน้าที่ของเรา อย่างน้อยคนก็รู้จักเรามากขึ้น อย่างน้อยเราก็มีอะไรมากกว่าที่มี อย่างน้อยเราก็เป็นอะไรมากกว่าที่เป็น แล้วก็อย่างน้อยเราก็มีความเข้าใจมากกว่าเดิม ในสิ่งที่เราเข้าใจมาก่อนแล้ว นี่ก็คือการศึกษาที่มันมอบให้เราเนาะ ที่เขามอบให้เรา เราก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่ ขอบคุณแขน ขอบคุณขาของเราที่ เราอดทนนะ เราอดทนแล้วก็ สู้มาจนถึงทุกวันเนี่ยนะ อดทนมากจริงๆ อดทนอดกลั้นจริงๆ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ก็ทำไงได้เนาะ มันก็ต้องสู้อะ เพราะเราเป็นลูกคนจน พ่อแม่เรา เด็ดผักหักฟืน ไม่ได้มีอนาคตอะไรมากมาย ไม่ได้เป็นเจ้าขุนมูลนาย พ่อแม่ไม่ได้เป็นราชการเก่าเนาะ มีแต่มาหา มีแต่มาดิ้นรนแสวงหาก่อร่างสร้างเนื้อตัวทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันจึงเป็นความ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีทางเลือกและเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าก่อน เผื่อมันเป็นโอกาสให้กับเรา แล้วก็เผื่อมันมีโอกาสให้กับเรามากกว่าที่เป็น ฉะนั้นมันจึงไม่ท้อ โรงเรียนได้ ถ้าไม่มีเงินเรียนก็จบ ก็หยุด ก็ไม่ต้อง worry อะไร ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปอะไร แต่ไปก่อน ยังไม่รู้เลยว่า ชะตามันเป็นยังไง มีแต่ว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยไม่เรียน ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยไม่ทำอนาคต ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยไม่ทำอะไร เวลาของเรามันก็เสียไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราก็เคยอยู่มา มันก็ไม่เคยมีอะ ลองดูซิมันจะ มีมา ในรูปแบบอื่นๆไหม อะไรไหม ต่างๆไหมอะค่ะ มันก็ทำให้เราได้มานั่งอยู่ในจุดตรงนี้จากที่เราเดินมา เราจึงขอบคุณ จึงกล่าวคำว่าขอบคุณได้ทุกๆโอกาสที่เราซื้อข้าวซื้อของที่เราซื้อของอยู่ของใช้ที่เราทำอะไรต่างๆเราจะขอบคุณเพราะสิ่งนี้ให้โอกาสเรา